สวัสดีครับวันนี้อยู่ในไลฟ์ Facebook วันเสาร์ครับ วันนี้อยู่กับ300 Garagelife Showroom นะฮะจะมีการไลฟ์ Facebook อัปเดตสต็อกนะฮะขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับที่เรียงรถเอาตูดออกให้ผมไลฟ์ Facebook นะฮะ ไม่ทราบว่าคิดอะไรกันอยู่ครับ ไลฟ์ Facebook เอาตูดออกให้ผมนะฮะ ไม่รู้ว่าเอาสมองส่วนไหนคิดนะฮะ วันนี้เราจะอัปเดตสต็อกรถ 300 Garagelife Showroom นะฮะเราจะมารีวิวเจ้ารถเข้าใหม่นะครับสำหรับใครที่ดูอยู่ขอคนละ1แชร์1กำลังใจด้วยฮะ นะฮะมาขอคนละ1แชร์ครับ60กว่าท่านขอคนละ1แชร์แล้วกันวันนี้เราจะมาไลฟ์ Facebook ไปพร้อมๆกันนะฮะกับ300 Garagelife Showroom นะครับ วันนี้ผมต้องบอกก่อนว่ามีรถเข้าใหม่ไม่ต่ำกว่า 5-6 คันครับเราจะอัปเดตสต็อกไปพร้อมๆกันกับราคาดีๆกับวันเสาร์แบบนี้นะครับทีมงานครับต้องให้ผมอัญเชิญไหมครับ นะฮะ คุณเอาหันตูดออกคิดอะไรอยู่ฮะ ให้ผมรีวิวยังไงครับคุณถามหน่อยครับ มา เราไปกันต่อครับ มาวันนี้เราจะอัปเดตสต็อกรถที่มีอยู่นะครับตอนนี้50กว่าท่านFC จากตาลีบันขอบคุณครับสวัสดีครับคุณหลักสิทธิ์ไทยนะฮะคุณอดุลครับ FC 300ครับขอบคุณครับขอคนละ1แชร์แล้วกันเป็นกำลังใจให้การทำงานของพวกเราด้วยนะครับวันนี้ ขอคนละ1แชร์1คอมเมนต์แล้วกันทำไมผมไม่เห็นคอมเมนต์เลยอ่ะมันน่าจะมีคอมเมนต์ขึ้นมาแล้วนะครับ หรือว่ามันอาจจะไม่มีคอมเมนต์ก็ได้อ่ะ68ท่านขอคนละ1แชร์แล้วกันครับ มา ผมต้องพูดก่อนว่าวันนี้มันจะมีรถที่เข้าใหม่นี่ครับ Subaru XV ครับคันนี้ราคาอยู่ 500,000 ต้น Warranty ซ่อมศูนย์ด้วยสีส้มด้วยตัวท็อปด้วยครับราคาขาย 400,000 กว่ามีแต่เป็นตัวรองตัว low นะครับคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับตัวท็อปสุดเป็นสีส้ม limited ครับก็สำหรับใครที่ดูอยู่อยากจะสนใจรถแบบนี้นะฮะดูให้ดูนี่ฮะช่วงล่างครับใหม่กิ๊ก ช่วงล่างใหม่กิ๊กรถเพิ่งเข้ามานะฮะอ่ะเดี๋ยวจะให้กลับรถและให้เอาหน้าออกนะฮะ เบาๆฮะขับรถในโชว์รูมครับ นะฮะ ต่อนะครับวันนี้ CLK นะครับ CLK ก็มีวันนี้ CLK ราคาอยู่ที่ 600,000 ต้นใช่ไหม 600,000 ต้น639 639ฮะ เดิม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 กิฟกิฟ นะครับเดิมเดิมกิฟกิฟนะครับ 639,000 บาทเท่านั้นเอง 639,000 บาทนะฮะ FC พี่ซ่ากลุ่มนายไทยอยุธยาขอบคุณนะฮะสวัสดีคุณโอเล่ครับรถสวยฮะสวัสดีคุณสมควรครับสวัสดี พี่แชมป์ FC ครับขอบคุณครับแชร์ลงกลุ่มไปแล้วโหขอบคุณทุกท่านเลยฮะคนไม่ต้องเยอะครับแต่น้อยแต่ 100% ครับ มา เรามาไลฟ์คันแรกกันเลยดีกว่าจะไม่ให้เสียเวลาวันนี้ร้อนมากอากาศร้อนนะฮะอ่ะ Mercedes-Benz CLK คันนี้นะครับตัวรถปี 03 ครับเป็น W209 ครับผมต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้นะฮะเป็นรถออก dealer บ้านเราหรือออก Mercedes-Benz Thailand ครับไม่มี warranty ครับแต่เราขาย 639,000 บาทเพิ่งทำไดชาร์จไปครับถ่ายกล่อง control กระจกมองข้างเพิ่งเปลี่ยนไปของเหลวต่างๆเพิ่งเปลี่ยนไปฮะรถพร้อมใช้ล้อแม็กเดิมยางเดิมทุกอย่างนะครับสเปคเดิมแต่ยางเนี่ยก็สภาพพร้อมใช้นะยางปี 17 แต่ปีเก่าไปหน่อยถ้าซีเรียสเปลี่ยนใหม่ครับแต่รถสภาพเดิมๆเลยให้ดูภายในดีกว่าเราอยากให้ดูภายในฮะ ภายในมีนี่นิดหน่อยความสกปรกนะฮะเดี๋ยวเราจัดการเช็ดล้างทำความสะอาดให้มากนี่คือรถที่สภาพมาแบบนี้เลยนะไม่ได้ทำอะไรเลยเอาไป599ดีกว่าคุยเยอะ CLK ไป599ไป วันนี้เอาไป 599,000 บาทครับแชร์ให้แล้วครับติดตามมากกว่า70 ปีขอบคุณครับ FC 300 ขอบคุณนะครับอ่ะเอาไป599สำหรับคันนี้ครับต้นทุนมา 500,000 กว่าแล้วเอาไป599พอต้นทุนเกือบ 600,000 แล้วแต่599ขายแบบ แบ่งกันใช้เอาแบ่งกันใช้เดี๋ยวทีแถมเคลือบแก้วสปาภายในสปาห้องเครื่องด้วยคันนี้เป็น CLK 200 ฮะเดิมๆถ้าใครหารถเดิมๆอยู่นะฮะคุณซื้อ211ราคา 300,000 กว่า 400,000 ลองเพิ่มงบมาหน่อยมาใช้รุ่นนี้ฮะโคตรคุ้มเลยครับโคตรคุ้มครับ ดูภายในเดิมวิทยุทุกอย่างลายมงลายไม้เดิมกิฟเลยฮะวิทยุเดิมจากโรงงานทุกอย่างเดิมหมดรถผลิต02ขาย03นะฮะคันนี้เดิมๆกระจกหล่นครบหมดแล้ว เนียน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 ฮะ นะครับเป็นแบบ elegant นะครับ elegant เดิมๆเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวต้องย้ายสติกเกอร์ elegant หน่อยนะเขาติดมาผิด elegant ต้องติดอยู่ตรงนี้นะครับ เราดูห้องเครื่องกัน เพิ่งไปเปลี่ยนไดชาร์จมานะครับแล้วก็ ตัวรายละเอียดอย่างอื่นนะครับเก็บงานมาทำมาหมดแล้วนะครับ พร้อมใช้อ่ะ เป็นไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเก็บให้มันดูดีขึ้นมาหน่อยครับ ยังไม่ได้เช็ดล้างนะเดิมๆเดิมๆอันนี้คือเดิมๆนะครับ สวัสดีครับสิ้นเดือนจะไปดู A31 ครับผมยุค90จากหาดใหญ่ขอบคุณครับไม่ต้องดูครับผมบอกเลย ถ้าคุณมั่นใจกับ300 Garagelife Showroom นะฮะเซฟิโลเดิมแล้วเดี๋ยวเราเก็บงานในส่วนของพวงมาลัยให้นะฮะถ้าใครที่สนใจโทรมาจองออนไลน์ได้เลยนะครับลูกค้าออนไลน์เราเยอะมากนะครับ อีโวคเพิ่งเข้าใหม่ครับอีโวคคันนี้3ประตูครับอีโวคูเป้ อีโวคคูเป้3ประตูครับ สวยๆล้ออยากให้ดูล้อโคตรโหดอ่ะ 122ครับ สวัสดีครับ FC 300 FC พี่แชมป์ขอบคุณครับนี่ ล้อนิดขอบ22ครับเบรกแบมโบ้ GT ครับ อันนี้สีดำเดิมจากโรงงานสภาพสวยครับให้ดูเม็ดอาร์คเลยเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานครบหมด ราคาถูกด้วยผมตั้ง1,490,000เลยฮะ1,490,000 บาทครับ1,490,000 บาทนะฮะ1,490,000 บาทโย่หลัง เวลาเฮียไลท์อ่ะใช้ตัวใหญ่ไลท์ก็ได้นะ ใช้ ที่ขาจับซื้อมายังตัวใหญ่อ่ะ
ยังไอ้นั่นมันอีกตัวมันเสีย
อ๋อโอเคเดี๋ยวสั่งมาใหม่เพราะว่าอันเนี้ยมีคนบ่นเรื่องภาพสั่นแต่ถ้าพนักงานไลฟ์เองให้ใช้อย่างนี้ไลฟ์ก็ได้อ่ะคันนี้เกียร์ paddle shift ครับ นะไมล์ 90,000 ครับ รถสวยๆเลยเครื่องเสียงเมอริเดียนนะครับ นี่ครับ เมอริเดียนไม่ใช่เมอริเดียนนะครับอ่ะเบอร์นะครับช่วงนี้ สวยๆเลยคันนี้บอกเลย กุญแจไม่มีไม่เป็นไรพวงมาลัย multifunction ครับ 90,000 กว่าโล 1,490,000 3ประตูถูกที่สุดในตลาด ย้ำนะฮะ3ประตูถูกที่สุดในตลาดครับ ถูกที่สุดแล้วนะครับคันนี้แค่ล้อกับเบรกไม่ต่ำกว่า 400,000 แล้วนะฮะต้องมี 300,000 ครับล้อกับเบรกไม่ต่ำกว่า 300,000 แล้วนะครับอ่ะคันนี้สวยๆครับ ราคานี้ไม่รวมเลขทะเบียนนะฮะเลขทะเบียนตอนนี้หลายแสนแล้วครับ อ่ะไปเรามาดูคันนี้เปอร์โย 206 cc ตั้งอยู่ 49 45 เหมือนเดิมแล้วกันราคาเดิมเลยอ่ะให้ 45 ราคาสนใจโทรมาคุยเอาไป 45 หลังคาเปิดได้หมดเรียบร้อยแล้วหลังคาเปิดได้หมดเรียบร้อยแล้วนะฮะเอาไป 45 ฮะ 450,000รถมีบิลใบเสร็จครบหมด service ครับพร้อมเลขทะเบียนตรงรุ่นให้ไปด้วยเลย206 cc คันนี้ 450,000 อยากได้ราคาไหนโทรคุยดีกว่าเอามาโทรมาคุยมาขายได้ก็ขายครับ เปิดประทุนไฟฟ้าราคาถูกกว่าแจ๊สนะฮะราคาถูกกว่าแจ๊ส แล้วก็ได้รถเปิดประทุนราคาไม่ตกกว่านี้แล้วผมการันตีให้ว่าคุณใช้5ปีนะฮะ5ปีขายได้เกิน 250,000 5 ปีขายได้เกิน 250,000 แน่นอน 250,000 แน่นอนเท่ากับเฉลี่ยคุณเสียปีละ 50,000 บาทเอง ค่าเช่า นะครับค่าเช่าใช้นะครับถูกมากเลยนะครับสวัสดีครับวันทัวร์โต้ครับ ก็เรียนเชิญสรรพากรเข้าหาวันทัวร์โต้ด้วยนะฮะขายดีเกินปีเดือนละ 200-300 คันนะครับ หยอกหยอกนะฮะอ่ะต่อไป Audi R8 Liberty Walk คันเดียวในประเทศไทยที่เป็นเครื่อง twin turbo ครับเบาะอย่างเดียว 300,000 ครับ part อย่างเดียว 700,000 ล้อ 400,000 เครื่องล้านเครื่อง 700,000 เบ็ดเสร็จของแต่งเกือบ3 ล้านอ่ะแต่เราขายคันนี้ในราคา 5,390,000 บาทย้ำอีกรอบนะฮะ 5,390,000 บาทครับรถคันนี้สีเดิมเป็นสีดำนะฮะกับสีมาเป็นสีแดงครับ part แท้ทุกอย่าง everything jingle bell แท้หมดครับช่วงล่างแอร์เหล็กนะครับเป็นถุงลมแอร์เหล็กนะครับปรับขึ้นลงได้ปกติสวยจัดนะครับคันนี้ขับปกติเรียบร้อยแล้วนะฮะก็สำหรับใครที่สนใจนะฮะคันนี้ 5,390,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้ 4 ล้านบาทอยู่ที่เครดิตของลูกค้านะฮะฟรี warranty ไปเลยนะฮะในเรื่องของการการันตีว่าตัวรถคันนี้ไม่มีการชนหนักวิเคราะห์จมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายทางผมยินดีซื้อคืนคุณเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาตกแต่งการันตีอีก 200,000 บาทจากราคาที่คุณซื้อไปครับ อ่ะมันมีรีวิวหลายครั้งแล้วคันนี้ราคา 5,390,000 บาทอยากได้ราคาไหนโทรคุยอยากได้ราคาไหนโทรคุยครับ รถเดิมเขาขาย5 ล้านกว่ารถแต่งผมขาย5 ล้านกว่าแต่ถ้าอยากได้ราคาไหนพร้อมจบจริงคุณคนจริงผมขายให้ฮะ อ่ะต่อไปฮะ มาเซราติฮะมาเซราติฮะคันนี้ 3,200 GT ราคา 2,390,000 ฮะ 2,390,000 บาท service ทุกอย่างแล้วรถคันนี้พวกลิฟต์เปลี่ยนเสื้อทุกอย่างเปลี่ยนหมดแล้วลิฟต์เปลี่ยนเสื้อ 170,000ก็เปลี่ยนมาแล้วฮะปั๊มติ๊ก 30,000 ก็เปลี่ยนมาแล้วหน้าปัด 30,000 เปลี่ยนมาหมดแล้วทุกอย่างคันนี้ everything จึงเป็นโคตร clear up หมดเลยฮะทำไป 300,000 กว่าแต่ผมยังขายในราคาเดิม 2,390,000 บาทฮะ 2,390,000 บาทมีประวัติแล้วมี book อะไรนะมีประวัติแล้วมีใบเสร็จครบทุกอย่างฮะมีสลิปการโอนทุกอย่างในการ service รถคันนี้ครับ รถสวยจัดประหลัดไม่ต้องบอกเพราะรถ300 Garagelife ผมดูแลอยู่ผมเป็นคนบอกแทนฮะไม่ต้องกลัวครับ มา เรามาดูกันครับรถคันนี้เป็นสีเหลืองเดิมจากโรงงานรถศูนย์เฟอร์มาครับคันเดียวในไทยเครื่อง 3,200 ครับคันนี้เป็นรถออกเฟอร์มาศูนย์ไทยแท้ๆไม่ใช่รถจดประกอบรถประมูลกรมศูนย์หรือรถสิทธินักเรียนครับรถคันนี้เป็นสีเหลืองแท้จากโรงงานล้อแม็กคานนะครับเป็นคาน ทั้งคัน คันนี้เคลือบแก้วจาก 55 วัตต์ครบหมดแล้วนะครับรถสวยเลยคันนี้ถ้าใครเป็นสาวกมาเซราติหรือตีศูนย์นะฮะต้องมีมันต้องมีราคา 2,390,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณล้านต้นนะฮะดาวประมาณล้านกว่าบาทรถพวกนี้ต้องทำความเข้าใจในการจัดไฟแนนซ์ด้วยนะฮะ มา Evo 6 เป็นไงบ้างครับก็เสียสรรพสามิตอะไรเรียบร้อยหมดแล้วครับพี่อาทิตย์หน้าน่าจะออกมาเรียบร้อยแล้วครับ Evo 6 ครับอ่ะต่อไปนะครับ FT86 ฮะ FT86 คันนี้เป็นสีน้ำเงินเดิมจากโรงงานเครื่องก็มีเฮดนะครับแล้วก็มีกรองอากาศ inkjet นะครับแล้วก็ชุดแต่งรอบคันเป็น TRD จากโรงงานครับรถคันนี้ขายพร้อมเลขทะเบียนราคา 1,390,000 บาทจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะฮะ มีการจองแล้วแต่จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะฮะเรานำมาขายใหม่ยาง RE 003 ล้อ RS 005R ครับคันนี้สภาพเดิมๆทรงโคตรดีรถโคตรสวยฮะคันนี้ไม่มีโดนไม่มีการชนหนักพิก้อนจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายทางผมยินดีซื้อคืนคุณเต็มตาจนด้วยคุณไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกแต่งทันทีอีก 200,000 บาทจากราคาที่คุณซื้อไปครับคันนี้มี warranty คุณ1ปีเต็มว่าจะเป็นเครื่องเกียร์และส่วนควบไปซื้อต่างๆที่ศูนย์โตโยต้าให้คุณ1ปีเต็มให้ตามมูลค่าของรถเลยครับรถคันนี้ขาย 1,390,000 บาทผมซื้อ warranty ให้คุณในมูลค่า 1,390,000 บาทเครื่องเกียร์ซ่อมเท่าไหร่ไม่รู้แต่อยู่ในวงเงิน 1,390,000 บาทเอาไปดิคันนี้ผมซ่อมศูนย์เลยนะฮะไม่ต้องคุยเยอะ ไม่ต้องคุยเยอะนะฮะ คันนี้ 1,390,000 บาทสีน้ำเงินหายากมากแทบไม่มีในตลาดเลยนะฮะเพราะตอนออกคนก็ซื้อแต่สีแดงสีขาวนะฮะคันนี้ หายากอยากขับไม่เหมือนใครต้องคันนี้ฮะ อยากขับไม่เหมือนใครต้องคันนี้ครับราคา 1,390,000 บาทฮะ ย้ำอีกรอบนะฮะ 1,390,000 บาทพร้อมเลขทะเบียน860เลยนะฮะพร้อมเลขทะเบียน860นะฮะ มา244ท่านขอคนละ1คอมเมนต์พูดคุยกันไม่ต้องแชร์ก็ได้ฮะพูดคุยให้สนุกสนานมากขึ้นแล้วกันฮะอ่ะต่อไปเป็น Toyota MRS ครับคันนี้300 GT ครับ รถศูนย์ SEC รถ2มือเท่านั้น Minor Change แท้ part แท้เรามาจะเล่าประวัติรถคันนี้ให้ฟังครับ Toyota MRS เนี่ยที่เป็นชุดแต่ง TRD มีทั้งหมด 5 คันที่คลอดจาก Arto Thailand ARTO Arto Thailand หรือ TRD Thailand ครับ คันนี้เป็นโมเดียวกับ 5 คันที่ออกมาครับ และเป็นคันสุดท้ายที่เหลืออยู่ และ overhaul เครื่องใหม่เกียร์ใหม่หมดแล้วทุกอย่าง part ทุกอย่างจัด fitment ใหม่ที่ 300 Garagelife Showroom ล้อใหม่ยางใหม่เบรกใหม่ทุกอย่างทำใหม่ภายในทำใหม่หมด ขายในราคา 1,390,000 บาท แต่เราไม่ขายลดไปเลยฮะรถผมเอง 1,90,000 เครื่องทำไปแสนกว่า part สีทำไป 60,000 ล้อยางเบรกแสนกว่า ผมซื้อรถมาคัน8-9 แสนผมทำไปวันนี้ขายขาดทุนนะฮะ 1,090,000 บาทครับ 1,090,000 บาทครับคันนี้ 1,090,000 บาทสิ่งที่คุณจะได้หลังคาแข็งภายในใหม่เกียร์ใหม่เครื่องใหม่เครื่อง overhaul ทั้งตัวบินแสนกว่ามีคิ้วยางทุกอย่างเบิกใหม่ทำใหม่ได้เอาไปหล่อเลยฮะแต่ขออนุญาตเอาไปขับแบบนี้นะฮะเพราะว่ารถเนี่ยมันไม่มีแล้วณปัจจุบันตอนนี้มันไม่มีแล้วกับรถทรงแบบนี้ ทรงที่เป็น original เดิมแบบนี้ part แต่งแบบนี้นะฮะมันคือรถที่สามารถ search Google ไปแล้วที่ญี่ปุ่นยอมรับว่าเป็น 300 GT ครับไม่ได้มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นตรงทุกอย่างสเกิร์ตข้างไม่เป็นบ้างๆถ้าเป็นคนไทยเอามาแปลงเป็นบ้างๆกันนะอันนี้เดิมๆครับเป็นชุดแต่ง 300 GT Monocraft นะฮะ Monocraft คันนี้ ราคา 1,090,000 บาทครับ 1,090,000 บาทสำหรับใครที่สนใจโทรมาคุยกันขายได้ขายให้ฮะขายได้ขายให้ครับ Honda Beat ครับ Honda Beat คันนี้ 1,090,000 บาทครับแพงปล่อยผ่านครับแสดงว่าคุณไม่เข้าใจแล้วรถคันนี้ไม่ได้มีไว้สำหรับคุณครับ 1,090,000 บาทสำหรับผมมันว่ามันแพงมันไม่ได้มีไว้สำหรับผมแต่มันมีคนที่อยากได้เขาก็มองว่ามันถูกเพราะว่าเขาสามารถ ทำงานหาเงินได้มากกว่าการที่จะไปหารถคันนี้เขาเอาเงินนะเขาถือว่าถูกเขาไปหาเงินแป๊บเดียวก็ได้1 ล้านแล้วแต่การที่จะหารถแบบนี้ในราคา1 ล้านมันไม่มีอีกแล้วนะฮะสำหรับ Honda Beat คันนี้ไม่รวมทะเบียน 9797 ลูกค้าถอดคืนครับ ในส่วนของ MX-5 คันนี้ให้ราคาเดิมไป 1,190,000 บาทถูกที่สุดในตลาดนะฮะมี warranty ซ่อมศูนย์ให้คุณ1 ปีเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์และส่วนควบคุมต่างๆมูลค่าเท่ากับตัวรถเลยครับ 1,190,000 บาทครับรถ NC2 ครับรถศูนย์ Mazda Thailand ครับ เป็นไง แฟร์ 1,190,000 บาทฮะย้ำอีกรอบ 1,190,000 บาทคันนี้จ่ายไฟแนนซ์ได้ประมาณ1 ล้านถึง1,100,000นะฮะอยู่ที่เครดิตของลูกค้านะครับฟรี warranty ซ่อมศูนย์เท่ากับมูลค่าที่คุณซื้อเช่นวันนี้คุณซื้อ 1,190,000 บาทซ่อมศูนย์ 1,190,000 บาทไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์นะฮะเคลมได้ในอยู่ในวงเงินนี้เลยฮะไม่ใช่วันนี้ผมแถม warranty ฮะ วงเงินแสนเดียวนะครับเครื่องเกียร์ก็เกินแล้วครับคันนี้สบายใจได้ครับมา AZ1 นะฮะ2 ล้าน ไม่พูดเยอะขาย2 ล้านฮะ ขาย2 ล้าน AZ1 ฮะ รถผู้ใหญ่ฝากครับ อ่ะไอ้แปดคันนี้ราคาเดิม 700,000 700,000ไปแต่โปรตั้งอยู่หน้าเว็บ799นะเอา 700,000ไป350 ล้าน25ไปอันนี้ไลฟ์หลายคันแล้วคันนี้ติดมือมานานแล้วฮะรถเพื่อนผมเอง ป่ะ นะฮะ อยากได้ทำไงฮะโอนตังสิครับโยรัชดาครับโอนตังสิครับ พี่โยรัชดาครับโอนตังสิครับไม่ใช่เรื่องยากครับ นะฮะ สวัสดีนายกสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนะฮะ ส่ง ขับเฮาไปเล่นไม่เป็นนะฮะแต่อยู่แต่ขับเล้า ขับเล้าเขาถนัดมากโยรชดานะฮะขอโทษครับตากล้องให้แซวครับ อ่ะต่อไป XV ฮะ Subaru XV ฮะราคาขายอยู่ที่ 519,000 บาท ซ่อมศูนย์ฟรี 1 ปีเต็มครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์และส่วนควบคุมต่างๆพร้อมสไลด์ออนฟรีให้คุณ 24 ชั่วโมง 1 ปีเต็มซ่อมศูนย์นะครับ ย้ำนะฮะ คุณไม่ได้ขับเข้าอู่ไก่กาอาราเล่วันนี้คุณขับรถรุ่นนี้เข้าศูนย์ได้เลยฮะ ซ่อมศูนย์ให้เท่ากับมูลค่า 600,000 เลยเป็นไงซื้อ warranty คุณ 600,000 เลยนะฮะ ไปกันต่อครับ คันนี้สีส้มเดิมจากโรงงาน คนอื่นบอกว่าสวยไม่สวยไม่รู้แต่สำหรับผมว่ามันสวย ถ้าคิดจะขับรถแบบนี้ต้องขับแตกต่าง ไม่ใช่ขับสีทั่วไป ต้องขับสีส้มฮะ ซูบารุสี signature มันคือสีส้มตัวนี้ครับ สำหรับคนอื่นไม่รู้แต่วันนี้ที่ 300 การาจมีฮะคันนี้ตัวท็อปจอทีวี 3 จอนะฮะเบาะหนัง ครบหมด ราคา 619,000 บาทอยากได้ราคาไหนโทรคุยดีกว่าอยากได้ราคาไหนโทรคุยลดราคามากก็คุณภาพก็ลดการดูแลลดลงไปอ่ะพูดตรงๆอ่ะใช่ป่ะต่อไม่เหลือกำไรก็จะดูแลไงอ่ะนะครับอ่ะไปกันต่อ CLK เท่าไหร่ฮะ CLK 639,000 บาทแต่ในไลฟ์นี้เอาไป599ไม่มี warranty นะครับรถปีเก่าบริษัทไม่ warranty เราจะทำยังไงได้ขายตามสภาพฮะแต่เราเพิ่งเปลี่ยนไดสตาร์ท เปลี่ยนกล่อง control กระจกมองข้างนะฮะแล้วก็เดี๋ยวขัดสีเคลือบแก้วถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะฮะก่อนออกรถราคา 599,000 บาทผมบอกเลยไลฟ์นี้สดรีไลฟ์นะจบจองแน่นอนคันนี้ถูกโคตรนะครับอ่ะ C Coupe C Coupe ตัวสุดท้ายปี 16 ครับรถ 14.15 รถ 14 ซื้อ 15 ออก 16ไม่ใช่เหรอวะ รถคันนี้ปีอะไรนะ อ่ะโฉม 14 ออก 15.16 กูก็ไม่รู้ว่าจะบอกรถปีอะไรแต่รถจดทะเบียนปี 16 ครับ ถ้า คนอื่นอาจจะบอกว่ารถปี 16 ครับพี่
แต่เราบอกกันตรงๆ
โฉม 14 นำเข้ามาเมืองไทยขาย 15 จดทะเบียน 16 คิดเอาเองนะฮะ ราคา 1,190,000 บาทใช่ไหมวันนี้เอาไป 1,090,000 บาทเพราะผมโปรโมชั่นอยู่ใน YouTube อยู่แล้ว 1,090,000 บาทสปอร์ตพัทอย่าเอารุ่น 8-9 แสนมาเทียบนะฮะ มันมี belt แดงเดี๋ยวต้องทำรู้ไว้ไม่โง่เวลาที่คุณไปคุยราคาอะไรจะได้รู้ไว้ไม่โง่ฮะ นะฮะ R172 กับ Z4 อันไหนน่าเล่นกว่ากันฮะส่วนตัวชอบ Z4 ครับ ส่วนตัวชอบ Z4 ถามผมชอบ Z4 ครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะเท่หญิงชอบ SLK มันดูเกลื่อนไปหน่อยนะฮะก็เลยนิดนึงครับสวัสดีครับเฮียขอบคุณครับสวัสดีครับอ่ะ303ท่านคันนี้ราคา 1,090,000 บาทจัดไฟแนนซ์เต็มยุติเขตของลูกค้าฟรี warranty คุณซ่อมศูนย์ด้วยใช่ไหมคันนี้ซ่อมศูนย์1 ปีเต็มมูลค่า 1,090,000นะฮะมึงซ่อมไปเลยเครื่องเกียร์มึงซ่อมไปเลย 1,090,000นะครับ ถ้าพังนะฮะ ต่อไปฮะโปรยอยซีแซด95 ผมให้เน้นไอ้ไม่ใช่97 โปร97 ไม่ได้95 97 ครับคันนี้รถเพื่อนผมฝากขายครับ ผ่านๆไปมันไม่ร้อนเท่าไหร่เพื่อนผม เอาคันผมร้อนดีกว่าอ่ะคันนี้ Lexus GS 300 นะฮะไม่ร้อนก็ดูอยู่แล้วว่าต้องร้อนนะตอนนี้แดดอย่างสุดๆ GS 300 ออกห้างเกือบ5 ล้าน4 ล้านกว่าประมาณ4 ล้านกว่า4 ล้านบวกลบ6เท่าไหร่นะ599 599 สวยจัดอยากได้โทรคุย
ไม่มีรอยเลยคันนี้
ไม่มีรอยเลยฮะ นี่ โยรัชดาบอกเข้าขับเฮาได้แล้วน้องชายนะฮะ ล่าสุดเห็นเข้าแต่ขับเล้า นะฮะพี่โยรัชดา 599,000 บาทครับอ่ะ เวลไฟปี10เท่าไหร่วะ12 12 ไมเนอร์ตัวสุดท้ายรุ่น20 ล้าน29 125ไปไม่ลดแล้วนะ125สภาพนี้ไม่ลดแล้วนะ อ่ะเซฟิโล159,000มินิจบหลุดปะวะ
ยังครับ
ยังไม่หลุดนะฮะแต่ถ้าสนใจทิ้งเบอร์ไว้เลย
ที่เหลือจองหมดแล้ว
จองหมดแล้ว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 นะฮะ จองหมดแล้วนะโปรเจ้50,000ไม่ต้องพูดเยอะนะครับทีทีจองแล้วฮะ3 ล้านครับ299ดีเซลฮามานฮะเวลแคป55ฮะป๊อต299ฮะ มาดูพี่หลูดมา ระบบเบรกด้วยไหมไม่น่าเกี่ยวนะฮะให้ดูในสมุด book service นะครับตาม book service นะฮะที่บริษัทกลางลองโทรไปหาฮะการ warranty ไม่ใช่ warranty ที่เกี่ยวกับผมครับให้โทรไปหาบริษัท warranty เลยว่าระบบเบรกเกี่ยวไหมถ้าเกี่ยวก็คือตามนั้นครับเพราะว่าเราให้ข้อมูลไปหมดแล้วในการที่เวลาขายเราจะมีทีมงานเข้าไปดูหรือคุณดูถ้าคุณได้ GP บริษัทไมคามันจะมีแอปพลิเคชันส่วนของบริษัทเอเชียแคร์เขาจะส่งกรมธรรม์กลับไปให้พี่นะฮะเอาลองติดตามดูนะครับอ่ะคันนี้30 359 359พี่ลูด หลายๆคนบอกว่าอยากให้เก็บฝาข้างหลังผมเก็บให้แล้วฮะ ผมเก็บให้แล้วผมว่างก็เลยเก็บเลย นะฮะเนียนๆเนียนๆนะครับ ไงเนียนๆครับอ่ะ359ขายได้ขายเลยครับก็สำหรับใครที่สนใจนะฮะเห็นคลิปนี้จากในไลฟ์ Facebook ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะฮะกด See First จะได้เห็นการไลฟ์สด แบบด่วนๆนะฮะแล้วก็รวดเร็วไม่ต้องมาดูทีหลังใครไม่ทันแดกคนอื่นนะฮะ ก็กด See First พูดจาอาจจะหยาบคายบ้างโปรดเข้าใจนะฮะเราการไลฟ์ Facebook พูดคุยเหมือนพี่น้องครับ สบายๆบางทีอาจจะมีกระโชกโฮกฮากนะฮะเป็นอารมณ์ การทำไลฟ์ Facebook ให้มันดูน่าสนุกขึ้นนะฮะยังไงฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ Channel YouTube ด้วยใครที่ดูใน Relive นะฮะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ YouTube ด้วยเพราะการแจ้งเตือนของเราหายไปเนี่ยแสดงว่าคุณต้องกดใหม่หนึ่งรอบนะฮะกดทั้งไลค์กดทั้ง See First กดทั้งติดตามกดทั้งแจ้งเตือนกดทั้งสั่นกระดิ่งนะฮะก็สำหรับใครที่สนใจ 0852504444 ย้ำอีกรอบนะฮะ 0852504444 และ Line Official Showroom @300_garagelife มีแอดด้านหน้านะฮะซื้อรถที่เราสามารถซื้อออนไลน์ได้เลยนะฮะเราการันตีว่าไม่มีการชนหนักพิการจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายตามผมยินดีซื้อคือคุณเต็มตามจนเดือนคุณซื้อไปแบบ90วันตรงทันทีอีก 200,000 บาทจากราคาที่คุณซื้อไปครับและเรามีการซื้อ warranty หลังการขายให้สำหรับคุณด้วยในรถที่เข้าแคมเปญนะฮะเราจะซื้อ warranty เพื่อดูแลคุณนะฮะเราจะเอา warranty ที่ดีที่สุดเพื่อดูแลคุณเพราะเราจะไม่ดูแลคุณแล้วหลังจากที่คุณขายเพราะว่าการที่คุณจะให้เราดูแลบางทีเราเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเราไม่สามารถรับโทรศัพท์ได้เราให้ warranty กลางดูแลคุณ24ชั่วโมงครับ สำหรับใครที่ดูอยู่นะฮะโปรดทำความเข้าใจด้วยรถผมมีหน้าที่ขายรถ เรายกบริษัทกลางอื่นมาเพื่อดูแลคุณเพื่อให้คุณสบายใจนะฮะก็สำหรับใครที่สนใจรถยนต์มือสองลองมาวินเวียนดู ที่ 300 Garagelife Showroom นะฮะเป็นตัวเลือกหนึ่งตัวเลือกเลยสำหรับคนที่จะเลือกใช้รถยนต์มือสองนะฮะก็สำหรับใครที่ดูอยู่ฝากไปตาม Clubhouse ด้วยแชมป์_300นะฮะเดี๋ยวเราจะมีพูดคุยเรื่องปัญหารถยนต์มือสองกันบ่อยๆเดี๋ยวเราจะเชิญนายกสมาคมรถยนต์มือสองเข้ามาพูดคุยด้วยนะฮะสำหรับใครที่สนใจ รถมือสองอย่าลืม 300 Garagelife Showroom นะฮะเป็นตัวเลือกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่อยากจะใช้รถยนต์มือสองครับสำหรับผมนี้แชมป์300ไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ